สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ เอ้ยเนาะกวนกันอีกละ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง หน้าฮ้อนนะเพิ่น เริ่มผอมลงละ สวัสดีจ้าเนี่ย เปิดเพิ่นเข้าบ้านกันเพิ่นฮ้อน แม่ตาล เนี่ยเขามากะตีกันรถเนาะจักเป็นยังนี่ก็ได้ เมืองเนาะ ก็จะสะโพดสะโพดหลายเถอะ เอียงก็ได้ บ่ถือกันจะเคี่ยวรถเว้ย เขามากับพ่อพาพ่อพากันรถจักเป็นยัง นอนน่ะคน นอนคักนอนแน่ อืม สองตัวเนี่ย อืม เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง คนละขวากเด้พี่น้อง อันนี้สองตัวมันสิมีอยู่สองตัวแม่เดียวกันแต่อีกตัวหนึ่งกับคนละแม่ มันมาลายเดียวกันได้จังไดเงือดลาย พี่หญิงดาพี่หญิงดาใส่พี่พี่หญิงดา คนไหนนอนอยู่ข้างนอกคน <laughs> คนมากลายข้างนอกก็นอนจีกเจียกกิ้งน้ำมันอยู่คน พี่น้อง นั่น ตื่นขึ้นมานี่แล้วนี่นอนใต้โต๊ะละ กิน เออ อาหารก็ยังอยู่ถุงนึงนะพี่น้อง ก็ เอ๊ะอย่าตีกันวิ พ่อพ่อแม่แม่ท่านใด ที่บริจาคอาหารแมวก็ ติดต่อเราได้เด้อจ้ะพี่น้องร่วมสมทบทุนน้ำก็ได้จ้ะเฮาก็สิทิม ปักหมุดไว้ให้นะจ้ะพี่น้องเนาะ ปักที่อยู่แล้วก็ เบอร์บชไว้ให้เนาะจ้ะพี่น้องร่วมสมทบทุนหรือบอกะ บริจาคอาหารมาได้เด้อจ้ะเด้อพี่น้อง บ้านปอรักแมวยังรับบริจาคอยู่จ้ะ ยังรับอาหารแมวทรายแมวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทรายแมวนี่ก็เบิดอีกแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยสิได้ไปซื้ออีกแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว้น ถ้าไม่มีทรายเขาก็ถ่ายเรี่ยราดไปทั่วบ้านเลย เมื่อเช้าพ่อเขาก็ขัดนะพี่น้องขัดจนเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ย พ่อเขาจะขัดอาทิตย์หนึ่งเขาจะขัดสามครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วแต่เนาะแล้วแต่พ่อเขาว่าง เขาจะขัด เมื่อเช้าเขาก็ตื่นมาขัดแต่เช้าเราก็ เมื่อคืนความดันต่ำพี่น้อง กินข้าวยังไม่อิ่มเลย หัวหมุนติ้วๆพ่อเขาก็กินยังไม่อิ่ม กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่โอ้ยความดันต่ำ ทั้งเวียนหัวทั้งอ้วกทั้งโอ้โห ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเมื่อคืน จะไปหาหมอไม่ไป กลัวนู่นกลัวนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยไม่ไป ทนเนาะทนยัน ก็ฝากน้ำในเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใดก็ ตีบริจาคอาหารแมวทรายแมวก็บริจาคได้จ้ะ เอากระติทิมปักที่อยู่ไว้ให้ อะไรลูกนี่ อะไร นี่ก็อ้อนเป็นขนาดนี้พี่น้องเลยนะนี่ อ่อนคักอ่อนเนี่ย อืมอืม นอนอืม โอ้ย อืมนอนห่อนหลายพี่น้องห่อนแห้งอีหลีได้เนี่ยบ่ได้เว้าเล่นๆห่อนคักห่อนแน่ อืม จ้า นี่อ่อน อืมมันไม่อย่างได้อ่อนอย่างเดียวอืม นี่ อืม ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่ จ๋าลูกจ๋าหนูอยู่นี่แหละแม่ร้อนแม่หงุดหงิดแล้ว อืม มันร้อนจริงๆพี่น้อง เด็กๆนอนข้างบนไม่ค่อยจะได้นะ นอนข้างบนเนี่ยมันร้อนนะ ดำเกิงโดนกัดเนี่ย <laughs> หายแล้วมั้งนั่น นี่ก็ไปตอนมาเหมือนกันเนี่ยทำมัน พร้อมกระหล่องเลย อันนี้ก็อ้อนเนี่ยแม่ไปไหนไม่ได้นะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เขาจะเดินตามทุกฝีก้าวเลยนะเห็นนะ อืม ยุบละ ไข่ยุบละ เริ่มหายแล้วนะ <laughs> อืม เริ่มยุบละ อืม อ่ะเปิดให้พี่ขุนเข้าบ้านก่อน พี่ขุนเข้ามา เข้ามาแล้วอ่า นี่แหละถ้าเขาจะจะเข้าบ้านเขาก็จะมานั่งรออย่างเงี้ยแหละพี่น้อง เขาไปเที่ยวกลับมาแล้วนะมันร้อนเหลือแต่พี่ดาพี่ดาไม่ยอมเข้าบ้านหรอก แม่กำไรก็เข้าแล้ว ปกติจะเอาแม่กำไรออกข้างนอก พ่อเขานี่แหละหัดให้เขาอยู่ข้างนอกแหละ ไม่ยอม แล้วก็เอาเข้าไปเนี่ยข้างในหมดแล้วทั้งกาแฟทั้งกำไร เวลานั้นบอกบ่นเวลาเขาโมโหนะบ่นขนแมวนู่นนี่นั่น เวลาจะเอาลูกออกมาไว้ติดข้างนอกนะให้เขาติดนิสัยให้เขาอยู่ข้างนอกแต่ไม่ยอม
อยู่พันอะไรเหมือน
บางครั้งเราก็โมโหเหมือนกันนะ เวลาลมณ์ดีก็ รักมากมายรักลูกอะเวลาลมณ์ไม่ดีก็ พานนู่นพานนี่ ทำให้เขาไม่ติดข้างนอกเลยทำให้เขาเคยตัวเนี่ยอยู่ไม่ได้สักทีหรอกข้างนอกอะ เวลาอารมณ์ไม่ดีก็บอกขนแมวนู่นนี่นั่นโอ้ยสารพัดสารเพ เวลาเราจะฝึกให้ลูกอยู่ข้างนอกก็ กำไรก็อยู่ได้ตั้งสามสี่วันละ
นางไม่ออกข้างนอกเหรอ
อ่าไม่ได้ออกค่ะไปแล้วเมื่อเช้านี้
อ๋อไปข้างนอกแล้ว
ไปกินกาแฟ เดินไป
เนี่ยยายกบภาระของแม่ยายกบเองใช่ไหม
ฮะ
น้องชายเขาเลี้ยงไว้
อ่า
แล้วตอนนี้เราไม่ได้พาไปทำหมันแป๊บเดียวได้มาสี่อีกสี่ตัว
เท่าไหร่นะ
สี่
สี่อันนี้ล่าสุดนี้จะเพิ่งเอาไปทำมาสี่วันสุดท้ายนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนตัวเองไปทำที่ไหน
อ่า